ค่อยอ่า
เจริญเจริญนะลูกนะ
เออ เมื่อกี้พูดไม่ได้ยินอ่ะอีกทีดิ
เจริญเจริญนะลูกนะ
ลูกสาวขอบคุณมากอ่าขึ้นขึ้นขึ้นอ่า ว่ายังไงสบายดีไหมไอ้เท่า
สวัสดีเฮีย
ไอ้เท่าดิไอ้เท่า เพื่อนครับ
เพื่อนเหรอ
ครับผม
มึงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีนี้ ร้อยสามสิบห้าครับ
เฮ้ย มันแก่ไปแล้วนะ
ก็ตอนรับใช้คุณตอนนั้นได้กับน้อยหน่าใหม่ๆ
เท่าไหร่
เก้าสิบกว่าแล้วนะครับ
โอ้โห
ไอ้ผมเนี่ยร้อยสามสิบห้า มึงละอายุเท่าไหร่
สามขวบ
โอ้ยเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเสือกแต่งแก่
ทำไมมันดูเครียดๆเดี๋ยววะ
keep keep character ฮะ
มึงเป็นอะไรเนี่ยหันหน้าไว้
keep character
เออหันหน้าไว้
ไผ่หลังทำส้นตีนอะไร
เอ้า ไอ้เติ้ลคนแก่เขาเดินแบบโอ้ยอย่างนี้
เออ
เขาจับหลัง
เปิดหลัง
อันนี้ไผ่หลังเออ แก่มานานหรือยัง
เมื่อกี้
เมื่อกี้ครับสดๆเลย
เอาพูดนี่ได้รางวัลแล้วเนี่ยสองร้อย
อ่ะ
กล่องครับ ติดติด ใจเดียวคนเดียว ที่เหลือ ขี้เหนียว
เออ
พูดไปคนพิจิตรเขาใจดี
ทำไมวันนี้ตามันฟางๆวะ
แก่ไงครับตาเป็นต้อ
โอเค เฮ้ย
ครับ
มึงเป็นมึงชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อผม
มึงเป็นอะไรกับมัน
เป็นเพื่อนกันครับ
มึงบอกเพื่อนมันเนี่ยไปนั่งก่อน
ไปไปนั่งไป
หลังค่อมด้วย หลังค่อมอีก ค่อมอีก ค่อม เออ
แต่งแก่ยังไงให้เหมือนกุมารชิบหาย
ไอ้เอ้ย มึงนั่งแล้วมึงไม่ต้องเอามือไฟหลังแล้ว
เอามือออกเอามือออก เอามือออก ใครบังคับมึงเล่นลิเกบอกกูดิ แม่มึงบังคับมึงใช่ไหม
เออ จบ
เฮ้ยวันนี้มันเป็นมันเครียดแหวนรู้ป่ะทำไม
เครียดทำไมอ่ะ
รางวัลไม่ทะลุเป้าไง
อ๋อ
มาตั้งไกลได้สองร้อยเอง
ต้องฝากเดี๋ยว เดี๋ยวนี้เขาฝากตังไง
เออ
ฝากมาสองพัน
เออใช่
วันนี้หาได้พันห้า เข้าเนื้อตัวเองห้าร้อยฝากไปแล้ว
เฮ้ย